ชื่อประภากาอังสุสิงห์ครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ Hooks ครับ ทุกครั้งที่ได้ออกแบบให้ลีดธรรมศาสตร์เนี่ยก็เราจะใส่ไอเดียหรือว่า character ของแต่ละชุดเนี่ยให้น้องๆทุกปีเนี่ยให้มันแตกต่างกัน ในปีนี้เนี่ยจริงๆเราพูดในเรื่องคล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือจริงๆเรากำลังจะพูดถึงคนรุ่นใหม่ ก็คือพลังงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เรากำลังจะบอกว่าภาคเช้าคือ The Sun ตอนเย็นเราจะกลับให้น้องๆมาเป็นภาคของความสุขุม ความลุ่มลึก แล้วก็ความสวยงามแบบกูตูครับจะกลับมาเป็นยุงทองครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หลักๆของทางธรรมศาสตร์
ชอบมากๆชอบตั้งแต่แบบตอนที่เห็นเลยค่ะแล้วพอได้ลองมาใส่กับตัวเองนะก็ยิ่งชอบค่ะ
เป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไร แล้วก็ใส่ออกมาก็ดูดีมากครับ
ชอบมากๆเลยค่ะ เห็นครั้งแรกก็แบบว้าวมาก แล้วหนูก็เชื่อว่าคนดูในสนามเนี่ยก็จะว้าวเหมือนกันค่ะ
การทำลีดนะครับมันต่างจากทำเสื้อผ้าศิลปิน เสื้อผ้านักร้อง เสื้อผ้าคอนเสิร์ตนะแต่จริงๆทักษะมันใช้ทักษะเดียวกัน สิ่งแรกที่พี่ต้องทำก็คือพี่ต้องรู้ว่าปีนี้น้องๆมีสรีระมีหน้าตารูปร่างยังไง ปีนี้โดยรวมทุกคนมีไซส์หรือว่ามีความสูงที่ต่างกัน คนสูงก็จะสูงมาก คนที่ตัวเล็กก็จะตัวเล็กมากธีมของที่พี่คิดทุกปีมันจะต้องช่วย support รูปร่างแล้วก็ character ของน้องแต่ละคน ปีนี้เป็นปีที่ด้วยเนื้อหารวมๆของปัจจุบันของเราประเทศไทยอ่ะมันกำลังแบบ hot มากๆในทุกเรื่องอ่ะพี่เลยอยากให้เสื้อผ้ามันเป็นตัวเล่าเรื่องที่ร้อนแรงพอๆกันเนาะปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งพี่เชื่อว่ามันคนต้องจำได้ว่าปีนี้เป็นกลางวันเป็นชุดพระอาทิตย์กลางคืนเป็นชุดยุงทองเนี่ยซึ่งมันก็คือการที่เอาการดีไซน์เนี่ยมาทำให้คนเป็นภาพจำมันสนุกตรงที่ว่ามันเป็นการให้ message กับคนดูทั้งเรื่องการเมืองทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องประเทศชาติตอนนี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรอคอยชมว่าปีนี้เราจะใส่เล็กๆน้อยๆ detail ที่มันเข้ากับปัจจุบันทันด่วนนะครับมันก็จะประมาณนึง ในส่วนกลางคืนเนี่ยมันก็คือความโก้หรูถามว่าภาพมันต่างจากปีอื่นไหมมันก็พิเศษเพราะมันก็เป็น volume ใหญ่เหมือนกันซึ่งจะกลับมาให้ลีดธรรมศาสตร์ดูสวยหวานขึ้น
ชอบสีชอบรายละเอียดค่ะ อย่างสีก็ช่วยขับผิวของทุกคนออกมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็รายละเอียดแบบ detail ตรงนี้ก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ
แต่ถามว่าที่ความภูมิใจมันเกิดขึ้นที่ว่ามันตอบโจทย์เนาะพอเห็นน้องๆยืนรวมกันวัน fitting เราก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็คือตรงตามที่เรา คิดฝันไว้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆที่มีโอกาสได้ใส่แบรนด์นี้ เพราะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ดีไซน์ชุดสวยๆแบบนี้ให้พวกหนู TUCL นะคะ เจ็ดสิบสี่ ใส่ค่ะ
คือทุกปีแล้วเวลาเราเห็นน้องเขาที่เป็นผู้นำเชียร์ของทั้งธรรมศาสตร์และจุฬาจริงๆแล้วมันกำลังพูดถึงคนยุคใหม่ที่กำลังจะก้าวมาเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในประเทศน่ะ เพราะฉะนั้นให้โอกาสเขาแล้วก็ช่วงนี้ปีนี้เป็นพี่ว่ามันร้อนแรงในเรื่องการแตกต่างของความคิดกับ generation อย่างชัดเจนสิ่งที่มันจะต้องจำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นในประเทศเราก็คือการให้โอกาสซึ่งกันและกันมันเป็นการผสมผสานซึ่งเสื้อผ้ามันพี่ว่ามันตอบโจทย์แล้วก็การนำดีไซน์กับทุกอย่างให้มันอยู่บนสนามบนแสงสีซึ่งเป็นแสงธรรมชาติหรือเป็นแสงไฟบ้างก็ตามซึ่งมันจะเกิดเอฟเฟกต์ซึ่งน่าจะตื่นตาตื่นใจในปีพี่ว่าปีนี้ ตื่นตาที่สุดตั้งแต่พี่ทำมา
ก็สามารถติดตามพวกเรานะคะได้ที่ YouTube Channel นะคะ TUCheerleader เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ TUCheerleader ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามพวกเรา TUCheerleader ได้ที่ Channel นะคะ Vogue Thailand ค่ะ
ขอฝากผลงานชิ้นนี้ไว้กับแฟนๆนิตยสาร Vogue Thailand ด้วยนะครับขอบคุณครับ